กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไปอยู่กันในเกม Squad เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม part ที่สามแล้วนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเพื่อนๆเขาเรื่องอะไรเหี้ยเร็วหน่อยก็ผมได้เล่นอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเพื่อนด่ากูเฮียไปก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยในเกม Squad กันได้เลยนะครับเพื่อนๆไป let's go เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมตลอดเลยกูชอบลืมเนี่ยคำพูดคำจาไม่สุภาพก็ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอในเกมก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆลุยไป เอ้ยมาแล้ว กำลังลบกันอยู่เลย เราไปตรง mark เพื่อนดีกว่า ลุยลุยลุย
แล้วผมยิงให้แล้ว
อุ้ยเฮียร้องเลย โหลครับจ่าสถานการณ์เป็นไงบ้างครับแย่เปล่า
ก็โคตรๆเลยครับโดนกดอยู่เนี่ย
โอเคครับผมกำลังไปฮะตรงผมมีคนว่ะ
โอเคครับขอกำลังเสร็จเอาเอาถ้าจะเจอคนเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเอาให้มันตายไม่รีบไม่รีบ
โอเคครับผมค่อยๆไปครับเพราะว่าข้างหน้ามี <laughs> พูดอย่างนั้นแหละเฮียไม่ได้เจอเลย
เอาเอาเลยเอาชิวๆชิวๆ
เออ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 เฮียก็จะละ
ไปเลยเราไปเลย
แล้วผมแล้วผมเห็นรถถังแล้ว
คุณผู้ชมข้างหน้าเรามีคนแน่เลย
โอ้คุณเป็นชาลีมาร์กเลยมาร์กเลย
สัตว์เอ้ย เฮ้ย โหเพื่อนเราโหแม่งหาคนก่อนเดี๋ยวเดินหาคนก่อนคุณผู้ชม เดินเดินอยู่ไปนี่ล่วงเลยนะบอกแค่นี้แหละยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยิงอะไรกันวะ อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรากระจายกำลังกันอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูข้างหน้ากูก่อน <laughs> ข้างหน้ากูแม่งมีปะวะ เชี่ยอย่ามานะเว้ยอย่ามานะเว้ย
ไม่ไม่ให้ขออะไรหรือเปล่า หรอ
ครับ
อะไรจ่าวะจ่าพูดแล้ววะ
มีใครขออะไรหรือเปล่าที่เมื่อกี้
เชดกองกำลังบุกเชดโด
ถ้าขอขออะไรบอกผมเลยนะ
ครับ
ครับผม
ผมจะกดอย่างเดียวเลยตอนนี้ทิศเอ็นครับ
ข้างหน้ายิงกัน
มันกดดู
ทิศเอ็นเหรอ
ตอนนี้คุณเจอไปตรงทิศที่เด่นนะใช่ปะไอ้ที่เอ็นเอ็นตรงที่ตรงทิศที่เอ็นมีนี่เปล่าไอ้
โอ้
enemy มันอะ ไอ้บันนี่
แอน
enemy มีเพิ่มบาร์แล้ว ไม่อะไรกัน
enemy อุ้ยเหี้ย
ร้อนเลยเฮีย
ใครแม่งยิงกูวะ
ในเพื่อนเราหรือเปล่า ใจเย็นนะพี่อย่าเพิ่งกด
อุ้ยอุ้ย
พิมพ์ไปก่อนอย่าจะพิมพ์ก่อนค่อยบอกว่า friendly เดี๋ยวผม
เชี่ยโดนหลอย สัตว์กูโดนหลอยโอ้โหกูเกิด
เพื่อนเพื่อนเราโดนยิงไปหมดนะครับ
สเลดติดคอ จ่าผมร่วง
เดี๋ยวจะมองล่างไป สสคอเราต้องเป็น squad แบบแบบพระเอกอะเป็นพระเอกหนังอะ
ไอ้เหี้ยกูร่วงไอ้สัตว์
อืมกลับไปแล้วพี่
แต่เราก็ตึงเราก็ตึงกันมาตรงนี้ให้ได้ถ้าถ้าถ้าตึงได้เราก็ชนะแหละคอมมานเขาบอกว่าอย่างเงี้ย
คนแม่งเยอะจัดเลย
เนี่ยเราเป็นเราเป็นเราเป็นพระเอกแล้วเว้ยทำไม่ได้ไป
เจ็ดไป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 เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยถ้าพวกคุณยืนตรงนี้ได้พวกคุณเป็นเป็นนี่แหละพระเอกอะ จริงๆคอมมานก็คอมมานได้กล่าวไว้
ผมเป็นผมเป็นพระเอกผมเป็นพระเอกอยู่แล้วฮะ
ดี
พระเอกพระเอกพระเอกเลยครับ
พระเอก
ใช่ครับผมผมคนทะเลเลย
ผมไม่แน่ผมไม่ทราบว่ามันเห็นหรือเปล่าว่าเห็นเมื่อกี้เห็นรถเห็นรถเห็นรถเป็นด้วย
เดี๋ยวนะเดินหาคนก่อน เฮ้ยแม่งยิงกันแม่งยิงกันว่ะ ตรงไหนวะตรงไหนวะ แมปชี้นี่มองคนยากมากเลยเพื่อน
มาร์คแมนมันเรียกบนเขานะเพราะแม่ฝั่งฝั่งมันอะ
ผมผมเกือบผมยิง ยิง squad สองแล้ว
หมอขอสโมคหน่อยนะครับ
เชื่อมอยู่ไหนกันวะ
อยากได้แล้วหยิบไปเลยอย่าอย่าหยิบช็อกโกแลตผมไป
เฮ้ย
เอ๊ะมันยิงจังวะ ใครมันยิงวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งออกนี่คุณผู้ชม
ผมเริ่ม ตรงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเริ่มเงียบแล้วแหละแต่ผมจะสงสัยสงสัยตรงแถวตรงทิศนอตอะว่ามีแหบเปล่า เอาไอ้เฟลเจอลักแมน
เอ้า
สุดตีน
ไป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 
ยิงเพื่อน
เอาเพื่อนนอนเที่ยตรงนี้เนี่ย
No, no, ไม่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 
โอเคไม่เคลียร์ เพราะผมพอมาให้
Crunch, crunch. Wait, keep crunch.
ตาย
อ๋อสี่ไม่หก
อ้อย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 
เอาคุณโดนคุณโดนอะไรอะ
Crunch. Now.
โดนโดนการดครับ
You see that on the north?
กูไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
จ่ายิงเหรอ
โอเคโอเค
เอาฮะเริ่มเริ่มใหม่ไปแล้วสมองไปเร็ว
แม่งเอ้ย
เฮ้ยไม่เล่นสไลด์แล้วเล่น อาร์ พี จี ดีกว่า
คนข้างครับเป็นคนข้างเล่นในเวที เนี่ยข้างจัดเลย เอาเอา
You say that you little brother shooting, uh,
อาร์ พีจีไล่เอทีไป ไล่ ไล่ยิงเอบาเพราะว่า
come on, join there.
จะเป็นอะไรที่เท่มากเลย
บ่นที่อะไรข้างหูกูเนี่ย
ฮะคือเขายิงกันแล้วผมเห็นว่าผมเขาล่วง what the fuck
อ๋อผมเจอละ
เอ้าหาไซเวียไม่เจอ
You see that on the east,
จาก
east, east.
เอ็น ศูนย์สองสองครับผม
ครับครับ
ศูนย์สองสองครับตรงบ้านเลยจ้า
F ศูนย์สองสอง ตรงไหนวะ
บ้านหน้าเลยให้ผมมาร์กเลย
โอเค เดี๋ยวได้เรายิงก็เลย
ไม่มีกระสุนจะยิง อาร์ พี จี ยังไงก่อน
เชื่อบ้านนั้นมี
Crunch, keep crunch.
เดี๋ยวเราไปลุยบ้านนะดีกว่า
น่าจะเป็นตรงตรงที่คุณบอกอ่ะสองศูนย์สองสองอ่ะโดนยิงกันแหละ
โอเคครับโอเคครับผมกำลังไปยิง
ไปครับจ่า
อ๋อมันยิงกูเลยอ๋อคนรักมากเลย
ไอ้เหี้ยเขามีเว็บสองห้าด้วยวะ
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
เนี่ยผมคาดการณ์มาละผมคาดการณ์ให้ตรงนี้มีแฮป
ยังมีเรือนปะวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอสัตว์แม่งชิบหายดิ
เหี้ยจ่าล้มไปเลยสัส เยี่ยมจะแพ้ไหมเนี่ยโอ้โหเหลือร้อยหกสิบเจ็ดแล้วสงสัยน่าจะเกมว่ะคุณผู้ชม
มีใครมีเสบียงยัง
เชื่อฝั่งแม่งโคตรเยอะเลย
กระสุนผมเหลือแค่แม็กเดียว
ใช้เปลืองยังวะ
ตัวคอสองทำอะไรตรงนั้นมันนะเจี๊ยบ โหคือกินกิน กินนี่เหรอตัวจีนอ่ะอร่อยเลยป่ะนะเยอะไปกับคนคอสองนั่นน่ะ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ถ้ามีใครมีเวลาเหลือๆก็ผมฝากไปดู
โคตรเยอะเลยข้างหน้า
เฮ้ยเออมีคนสะกิดผม
ใครไม่สร้างแหบวะ
สะกิดผมจากทิศร้อยร้อยยี่สิบ
ผมไม่ได้สร้างดีกว่า
ร้อยยี่สิบเหรอ ร้อยยี่สิบอยู่ฝั่งไหนวะ
ระยะไกลมาก มาดู
เพื่อนเราเหรอ
ไอ้ไม่ หาแม่นแล้วเว้ยคุณระวังด้วยผมโดนผมผมโดนไปแล้ว
ครับจ่า
Uh, you see guys on um, enemy on one hundred, one hundred,
น่าโกรธเลยเนี่ย
ไปบ่น
one hundred,
โอ้โหแต่ตรงหมู่บ้านอ่ะหมู่บ้านตรงมุมมาผมเห็นปะแถบมุมมาตรงเนี้ย
ข้างหูกู
โอ้อย่างไกล
one hundred, uh,
ผมสงสัยว่ามันนี่เปล่า
เฮ้ยผม ผมเห็นศัตรูผมเห็นศัตรู
ninety-seven, ninety-seven, ninety-seven.
ระวังข้างหน้าหมอบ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 
มาไม่มามามาข้างไหนมาข้างไหน
อุ้ยเชี่ย
มันมากันไม่พักอ่ะผมว่ามันน่าจะมีเหตุอยู่แหละ
หลังเนินหลังเนินหลังเนิน กูโดนหลังเนิน
ต้นไม้บังอ่ะ <laughs> อยู่ตรงไหนวะต้นไม้บัง
ผมผมผมเป็นพระเอกเลยเนี่ย ผมไม่แค่ confirm ให้ว่ามันเป็นแหบหรือเปล่า
เนี่ย เนินเนินหน้าผมเจอละเจอละ
ผมคือผมอะไรไม่
โดนยิง
จ่าพิกัดร้อยสองให้ผม mark หน่อยจ้าเดี๋ยวผม mark ให้
ได้ได้ได้มามามา
ตรงเนี้ยสองคนจ้า
โอเคเดี๋ยวอ้อม อ้อมอ้อมอ้อมมาแล้วตบให้ ตบแบบตบเกียร์แตกเลยอ่ะ
ซับผมหน่อยซับผมหน่อยผมโดน
ไปไปไป
ผมตายแล้วนะครับ
โอเคผมไม่เรียกเขาผมไม่เรียกจะบอกพวกคุณแบบ
ข้างหน้าเลยจ้า
อ่า
ตรงนี้เลย
สับหน้ามาโวใช่ไหม
ใช่ครับ อุ้ยผมโดนผมโดน
โอเคเอา ไปอ้อมไปอยู่
ตรงแถวบาโวมีสองสามตัวเลยครับระวังด้วย
จ่าโดนวะ เออกลับมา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 ผมไม่ไหววะมัน มันเต็มกำลังตรง
เชี่ยมันเยอะจัดเลย
คอสองคอแปดอะ
เดี๋ยวเราแอบตรงนี้กัน
ไม่ยิงไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเราแอบตรงนี้ดู หมอระวังนะ ตรง mark มีหมอ มันค่อยๆเดินกันมาสองคนนะ
ใช่ คือมันยังคือมันคือมันมันเป็นแหบแหละผมว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันแต่เราเข้าไปตีกันไม่ได้เห็นปะ
ขับรถถังนะครับ ขับไปยังไง
มันเป็นแหบนะแต่เออเราทำเราทำอะไรมันไม่ได้มันเป็นแหบแหละ
ไอ้เหี้ยแม็กหมด
เพราะฝั่งนั้นเขาตั้งรับกันเดี๋ยวเขาไม่ได้บุกอะเพราะว่าเราเป็น defense ตอนนี้เรา command สั่งมาอย่างนี้ต้องทำทำตามครับแต่ว่า
สัตว์เอ้ยกูจะสเปรย์แม่งซะหน่อยเหี้ยลืมดูแม็ก
ไม่ใช่ command ที่ผมไม่ไม่ทำมันเนี่ย
จบเลย แถวนี้มีแถวนี้มีครับแต่ว่ามันเดินแอบไปไหนไม่รู้
โอเคครับ ระวังตัว Fuck you bro.
แต่ฟังจะรู้หิวแล้วตอนนี้กำลังกำบัด
มันเริ่มมาใกล้ผมเรื่อยๆแล้ว
คุณรอดได้ยังไงวะคุณ
ล่วงล่วงโอ้ยเหี้ยกูล่วงไอ้สัตว์ เอ้ยกูกำลังพูด <laughs> กูกำลังบอกล่วงเลยเหี้ยกูล่วงเลยสัตว์
โอเค หาความรอดปุ๊บเขาตายเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจผมผมผมบอกแค่ครับเปิด
เงิน ไปลุยต่อครับเพื่อนๆมา อุ้ยเหี้ยกูโดนแต่ไกลๆนะยันเกิดเลย
โรจี้ใช่ไหมนี่
สัตว์
โอเค
คมยังวะ
สคอร์เราเดี๋ยวเขาทงกันนะ
ครับผม
ครับผม
เรากลับมาเกิดการทง
อ้อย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 
ทงโน้นทงทงโน้นทงโน้นทงทงโน้นทงโน้น
ตรงนั้นมีตรงผม mark มีตรงผม
ทงโน้นนะ
mark มี แม่งนอนเป็นงูเลย
ไปไปเขาตรงเขาตรงเขาตรง
ตรงนี้มุมมันได้อยู่นะ
ไม่ลงอาร์ตี้กับเราตายอ่ะดูดิ มันลงอาร์ตี้เลยเยอะไปปะครับ
ทิศทางเก้ามีครับ
เขาจะตาย
เฮ้ยมันเจอได้ไงวะ
ผมมาบาโว่ตัวนึง
โหเฮียกว่าไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมคิดเป็นไปได้ไหมว่าเกมนี้มันจะมีโปรวะ ไอ้สัตว์ว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแปลกๆอะนะเราเนี่ยจ่ามันยิงคมมากเลยว่ะจ่ามันยิงโคตรคมอ่ะคมแปลกๆอะจ่ามันเห็นผมได้ไงไม่รู้เหมือนแม่งโปรเลยจ่า สัตว์คมแบบน่าเกลียดเลยอะ เดี๋ยวเราเราต้องวิ่งอ้อมไปทางตรงฐานมัน แล้วเราก็หลอยมัน
จี แปดแฮป จี แปด โอเวอร์รันนะ
เผื่อมันมีตัวนอนมันอาจจะไม่ได้โปรก็ได้คุณผู้ชม เผื่อมันมีลิงกังในแถวนี้นอนอยู่
ผมผมรู้ว่าคุณทำได้ฆ่าไปก็หมดไอ้พวกพวกเคียแล้วโทษโทษ
จากกูเลื้อนแล้วไอ้เหี้ยเราต้องค่อยๆค่อยๆบุกไปยิง
ไม่ทัน
โหรถไปหวบเลยอ่ะคุณผู้ชมไอ้เหี้ยรถเร็วมากเหลือแปดสิบสี่ ticket แล้วตายเอาตายเอาเลยแม่งแปลกๆอ่ะมันตายเร็วเกินอ่ะ
แค่แม่งเดินเข้าแปลกกูก็ตายไม่ลำบากกับว่าการเดินการเดินทาง ในใครเกิดตรงเรดิโออะระวังระวังโดนแม่งสอยนะแม่งเยอะชิบหายเลยแถวนั้นอ่ะ
เออกูลองแอบตรงนี้ที่มันไม่เห็นกูแน่ ไอสัตว์แล้วเดี๋ยวถ้าเห็นกูนะกลัวไม่น่าใช่แล้วเพื่อนนอนเนียนในดงกล้วย
ว่าไงคุณโคโคโจ
เช็คพิกัดก่อน
โห ยิงอย่างไกลเลย เหมือนเห็น
เออ
เกมยาเซนครับเกมยาเซน เซนล้วนเซนล้วน โอ้โหเหี้ยใครมาแค่นั้นมันเป็นเซน มาคนเดียวแล้วมันเยอะจังอะ
ยิงอย่างไกลเหมือนเห็นเลย
คือมากันกลัวกลัวเราอีกเรากลัวเราไม่รู้หรอครับเนี่ยตรงธงธงครอบเราอะ
ตรงกูมีคนเหรอวะ
แบบ ตายอีกแล้ว
โอ้ยเฮียเจ็ดหกอะ ตายบ่อยอย่างวะ squad กูเนี่ย
โอ้ยแม่งก็ยิงแม่นชิบหายเลยฮะ
<laughs> ร้องร้อง
มึงว่าแม่นยิงโคตรแม่นเลย
ปืนมันดีกว่าครับจ่า เดี๋ยวเราลองแอบตรงเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งเห็นกู ชิบหาย ticket เหลือยี่สิบแล้ว โอ้ลดเรื่อยๆเลยเหมือนจะเงียบแล้วคุณผู้ชม เหมือนตรงนี้จะเงียบแล้วครับ โอ้เหลือสิบเก้าแล้วอะ โอ้โห มันไปเล่นที่อื่นกันแล้วเหรอ ticket เหลือสิบเก้า ชิบหายจะแพ้หรือจะร่วงเนี่ย ผมโดนไปนัดหนึ่งก็เจ็บอยู่นะ ข้างหน้ากู บวกกันมันเลยอยู่ตรงไหนวะ โอ้ตรงนั้นแน่เลย ไหนวะไหนวะ เอ้ย
ชนะเข้ามาชนะ
ชนะเฉย ชนะได้ไงวะ
เท่าไหร่หรอ
โอ้โหรถ
เข้ามาอยู่ทำไมเข้ามาอยู่ทำไมเขาไม่ชู
ผมพูดที่อะไร
แค่สี่หกห้าตายเยอะจัง
ผัวแม่งรถหวบเลยอะ
เก่งมากเก่งมากทุกคนทำดีละ
เออเฮีย
ชนะ
สิบเก้าประตูต่อศูนย์
โอ้ยิงแบบชิวเฉียด
ไอสัตว์โคตรเฮียเลยแม่งอย่างคมอ่ะกูบอกเลย มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับเพื่อนๆไปฝากคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกไหมครับถ้าสนุกก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับคุณผู้ชมกูติดแต่คำนี้ตลอดเลย ส่วนผู้คำจาไม่สุภาพในเกมก็ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมแม่งเหมือนเจอโปรนะจริงๆนะคือแบบว่าเล่นอ่ะมันยิงคมมากเลยนะผมไม่รู้ว่ามุมผมมันมองดีหรือว่ามีตัวซุ่มยิงแอบดีๆหรือว่าไงนะหรือว่าเนินแม่งดีหรือว่าเนินกูเหี้ยเกินไป แต่แม่งยิงคมมากคุณผู้ชมเพื่อนยังบอกเลยคือมันยิงแบบว่ามันเก็บ ticket เราแบบจากสองร้อยอ่ะสองร้อยแม่งเหลือแป๊บเดียวอ่ะเพื่อนๆว่ามันใช่ปะคือเท่าที่ผมเล่นเกมนี้มานะผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกับด่านหรือว่ามันทีมฝั่งนู้นมันดีนะครับคุณผู้ชมแต่แบบที่เท่าที่ผมเล่นเนี่ยแต่เกี้ยคือแบบมันลดเร็วมากเลย ticket จากสองร้อยกว่าเพื่อนๆมันลดแบบว่าลดเหี้ยเกินอ่ะกูแบบไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วคือโผล่ไปแล้วมันยิงโผล่ไปแล้วมันยิงมันรู้จุดตลอดเลยผมว่ามันต้องแบบ มันต้องมีแอบแฝงอ่ะใช่ปะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการบ๊ายบายเจอกันกับเกม Squad อี พี หน้า
Words they'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.